สวัสดีครับ มาเจอกันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของการใช้งานสูตร Google Spreadsheet นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตร Query นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของพระเอกสูตรสูตรหนึ่งของ Google Spreadsheet นะครับ นอกจาก ว่าเป็นสูตรที่แอปพลิเคชัน Cal เจ้าอื่นไม่มีนะครับ แต่ Google Spreadsheet ถือว่ามีก็ถือว่าเป็นพระเอก เพราะว่าช่วยงานเราได้เยอะนะครับ บางทีบางการสืบค้นข้อมูลบางอย่างนะครับ เขา มันก็สะดวกนะครับ ข้อมูลเราอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนกับเป็น Database แต่เราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน Database มาได้ มาใช้งานในนี้ได้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ได้ได้เรียนรู้ไว้นะครับ ในส่วนของ Query นะครับ ผมทำเป็น playlist แยกออกมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านใดที่สนใจจะไปดูก็ไปดูนะครับ ผมว่าใน playlist ของ Query นี่ผมคิดว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะครับน่าประมาณ สิบ คลิปขึ้นนะครับ เท่าที่คิดไว้นะครับ Query ในส่วนของ Google Spreadsheet นะครับ Google Spreadsheet ไปเอา ฟังก์ชัน Query ใน Database มาใช้งานนะครับ โดยดึงมาเฉพาะฟังก์ชัน Query ที่เป็น Query Select นะครับ ไม่ได้ดึงในส่วนของ insert delete update เข้ามาใช้งานนะครับ เมื่อมี select แล้วก็จะมี where ตามมา มี group by มี pivot มี limit order by มี label มี format มี option นะครับ ส่วน form นะครับ form ถูกตัดออกไปจากจากจาก Google Spreadsheet นะครับ Google Spreadsheet ไม่ได้นำมาใช้นะครับ เพราะนั้นเราก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้ฟังก์ชัน query โดย select โดย where โดย group by pivot อะไรเงี้ย มีเงื่อนไขยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษากันนะครับ แต่น่าจะทำอันเดียวไม่หมดนะครับ กดกด Subscribe ทิ้งไว้แล้วกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe ทิ้งไว้จะได้ จะได้ไม่พลาดนะครับอ่ามาดูนะครับ ในการทำ query นะครับ ก็คือการ select ไปดึงข้อมูลมาเพื่อที่จะไป ไปเขาเรียกว่าค้นหาข้อมูลแบบมีเงื่อนไขนะครับ ไปดึงข้อมูลจากที่อื่นมาจากคนอื่นมานะครับ ถ้าเป็นอีกไฟล์ไฟล์หนึ่งก็ต้องทำ import range มาทิ้งไว้ในชีตชีตหนึ่งนะครับชีตชีตหนึ่งอย่างนี้นะครับ รูปแบบของ ข้อมูลที่จะไป query ได้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นเป็น โครงสร้างที่เป็น database structure นะครับ คือหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งรายการหนึ่งแถวนะครับ มันจะมีเรื่องราวอะไรในหนึ่งรายการนั้นก็ช่างมันนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่า อันนี้เป็นตารางประชากรนะครับ ประชากรของโลก อย่างเช่นลำดับที่หนึ่ง China อยู่ทวีปอะไร ประชากรเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ครับ ข้อมูลจะต้องเป็นแบบนี้ จะต้องไม่มีการข้อข้อห้ามก็คือจะต้องไม่มีการ merge คอลัมน์นะครับ แถวแรกนะครับ จะต้องเป็นหัวคอลัมน์ ชื่อหัวคอลัมน์ มีชื่อหัวคอลัมน์ของแถวแรกที่ถูกชัดเจน นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น เป็นข้อมูลที่มีที่เป็นโครงสร้างของ Database ที่ถูกต้องนะครับ เราจะไปใช้งาน query ได้ นะครับ อ่าเมื่อเรามีข้อมูลอย่างนี้แล้วนะครับแรกแรกเลยนะครับ เราก็ ต้อง กำหนดรูปแบบการทำงานให้ถูกต้อง อย่างเช่นว่าข้อมูลตัวนี้นะครับ ถูกดึงมาข้อมูลสี่คอลัมน์นี้ถูกดึงมาจาก ที่อื่นนะครับ เราก็ต้องมาตั้ง worksheet ให้ดีนะครับ ตั้ง worksheet ว่าเป็น ตั้ง worksheet ว่าเป็น นะครับ เราก็ตั้ง worksheet ให้เป็น ให้ให้เราสื่อความหมายยกตัวอย่างว่าผมตั้งว่า raw data แล้วกันนะครับ raw แปลว่า ข้อมูลดิบแล้วกัน raw data เอาตามดื้อๆนี่แหละ raw data เป็นข้อมูลดิบของผมเนาะ งั้นผมก็ตั้งชื่อในตั้งชื่อข้อมูลเหล่านี้ไว้นะครับ ข้างล่างปล่อยเลยครับ ปล่อยยาวผมไม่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 สนใจว่า จะเยอะถ้าข้อมูลจากที่อื่นเพิ่มมาก็จะเพิ่มตามนะครับ เราก็ปล่อยยาวไป จากนั้นผมก็ตั้งชื่อ ช่วงข้อมูลช่วงนี้ผมตั้งชื่อไว้เพื่อเรียกใช้งานได้เรื่อยๆ ผมก็คลิกขวานะครับ จากนั้นก็กำหนดช่วงที่ตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อยังไงดี เอ่อเป็น ดี บี นะครับ database prop แล้วกันนะครับ population ย่อง่ายๆนะครับ เสร็จสิ้น ผมได้ชื่อของช่วงข้อมูลช่วงนี้เป็นชื่อเป็นชื่อชื่อก้อนหนึ่งหนึ่งไว้แล้วนะครับ จากนั้นผมจะมาลองดูนะครับ ผมจะมาใช้คำสั่ง query ดูนะครับ ในส่วนของ query นะครับ ก็จะมีคำสั่ง select where อะไรเนี่ย เดี๋ยวครับ ผมจะ ทำทีละอย่าง อย่างแรกคือมาเรื่องของ select ก่อนนะครับ ง่ายๆ ง่ายๆก่อนนะครับ select ก็จะพ่วงมาด้วยพวก select column select เป็นการ sum select เป็นการ max เป็นการหาค่ากลาง หา ค่าน้อยสุดอะไรเนี้ย แล้วก็นับจำนวนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ จากนั้น ผมทำยังไงครับ ก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เพิ่มแผ่นงานเข้ามา พอเพิ่มแผ่นงานตัวนี้ผมก็อาจจะเป็นว่า report อ่า report แล้วกัน report report select แล้วกัน select อ่า เพราะว่าเราจะทำเรื่อง select เนาะ จากนั้นเราก็มาเริ่มเขียนสูตรกันนะครับ เริ่มเขียนสูตรกัน เขียนสูตรกันเนาะ การเขียนสูตรนะครับ โดยปกติแล้วผมจะไม่ไม่เขียนที่บรรทัดแรกนะครับ เพราะผมเหลือเผื่อไว้สักบรรทัดสองบรรทัดเอาไว้ เอาไว้เป็นทำลูกเล่นนะครับ เดี๋ยวต่อทำยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังให้ทีหนึ่งนะครับ ผมเขียนขอเขียนมาที่บรรทัดที่สามแล้วกัน นะครับ query นะครับ query นั้นข้อมูลข้อมูลเมื่อกี้นะครับ ข้อมูลเมื่อกี้ก็คือช่วงของข้อมูลที่ผมตั้งชื่อไว้ที่ว่า ดี บี pop นะ ผมพิมพ์แค่ ดี บี นะครับ จริงๆข้อมูลเนี่ยในกรณีที่เรา กรณีที่เรา ไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะครับ เราก็แค่มาลากข้อมูลสี่สี่คอลัมน์นี้อย่างนี้ ต้องมาลากทุกครั้งที่เราจะ query นะครับ ต้องมาลากข้อมูลเหล่านี้ทุกครั้งที่เรา query จากนั้นก็คอมมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ การค้นหานะครับ การค้นหาคือคำสั่ง select นี่แหละครับ คือคำสั่ง select ที่ผมจะที่จะที่จะนั่นนี่แหละ แต่ทีนี้ผมไม่เอาไม่เอาไปลากข้อมูลแล้วกันนะครับ เพราะว่าการไปลากข้อมูลมันมันไม่ยืดหยุ่นนะครับ วันข้างหน้าถ้าเหมือนมีอะไรมีเทคนิค ก็ผมทำเป็น ดี บี นะครับ เพราะผมพิมพ์ ดี บี เนี่ยผมเป็นชื่อของข้อมูลแทน ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นชื่อช่วงข้อมูลเหมือนกัน ฉะนั้นคำว่าค้นหานะครับดูนะครับ ผมขอขยายหน่อยจะได้เห็นชัดๆมาดูนะค้นหาค้นหาคือคำสั่ง select นะครับ ดูดูรูปแบบคำสั่งนะครับ ต้องมี double quote ปิดหัวปิดท้าย select นะครับ เมื่อ select เสร็จก็ต้องปิดอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างว่าผมใส่ double quote ก็ comma comma อะไรครับ comma เขาบอกว่าส่วนหัว ส่วนหัวคือให้เอาแถวแรกมาด้วยไหม เพราะว่าเขาเป็นหัวหัวคอลัมน์ ถ้าเราต้องการเราให้พิมพ์หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ให้ลบหนึ่งไป อันนี้ผมต้องการ ลองอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมไม่เลือกอะไรเลย ผมไม่เลือกอะไรเลยอย่างนี้นั่นหมายความว่า default เขาจะดึงมาทั้งหมดทุกคอลัมน์นะครับ ในในในคำสั่ง select ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาดึงมาทั้งหมดทุกคอลัมน์ ทีนี้เอาใหม่นะครับ ผมในส่วนของ เอ หนึ่ง นะครับ ดูช่อง เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ผมพิมพ์ว่าเท่ากับ แล้วก็ double quote double quote enter นี่คือ เอ หนึ่ง นะครับ นี้จะเหมือนกันกับ ดูนะครับ จะเหมือนกันกับตัวนี้ ถ้าผมกำหนดตัวนี้เป็น เอ หนึ่ง ครับ ค่าเหมือนกัน ค่าเหมือนกัน ทีนี้ทีนี้ผมไปกำหนดใหม่นะครับ ที่ เอ หนึ่ง ผมพิมพ์คำว่า select เข้าไปนะครับ select ผมขอเลือกคอลัมน์ที่เป็นประเทศจำนวนประชากรแล้วกันอ่า continent เนี่ยผมไม่เอาในกรณีที่ผมต้องการแค่นั้น ผมไม่เอาทวีปแล้วกัน ผมก็แค่ยังไงครับ ผมก็เลือกคอลัมน์อะไร คอลัมน์ B คอลัมน์ D แค่นี้นะครับ แต่ระหว่างคอลัมน์ต้องมีคอมมาอย่างนี้นะครับ กด enter เลยครับ ผมเปลี่ยนนะครับนะครับ พอผมเปลี่ยนตัวนี้ข้อมูลตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตาม ผมก็แก้แค่ตรง select ตรงนี้ สูตรผมก็แก้ที่ประมาณพวกนี้นะครับ ก็จะได้ select เราอยากได้คอลัมน์อะไร จะโดดข้ามคอลัมน์เว้นคอลัมน์เราก็ทำได้หมดนะครับอ่ะทีนี้มาดูเอาใหม่ ถ้าผมเลือกแบบนี้ล่ะ ผมเลือกเป็น D ขึ้นก่อนล่ะ เป็น D แล้วเป็น B ล่ะ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อกี้ผมเลือก B B ก่อน มันก็จะมี ก็จะมีชื่อประเทศขึ้นก่อน แต่ถ้าผมเลือก D B คุณคิดว่าตัวประชากรจะขึ้นก่อนไหม ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะกลับด้านข้อมูลให้เรานะครับ นี่คือนี่คือคำสั่ง query นะครับ เขาก็โดยที่เราไม่ต้องไปก๊อปไปอะไรมานะครับ ก็จะมีนี่ประมาณนี้ เราสามารถกลับรุ่งกลับด้านได้ เอาอ่ะเพิ่มอีกหน่อย กลับด้านเอาอะไรอีกครับ เอา C มา เอาเอาเอาทวีปมาด้วย อ่ะลองดูครับเพิ่ม C เข้ามาเห็นไหมครับ มีทวีปมา เห็นไหม ทวีปมาอยู่นี่เห็นไหมครับหรือจะเอาทวีปขึ้นก่อนก็ได้ครับ เอาทวีปขึ้นก่อนเอาอะไรเราเรียงอยู่ที่เราเรียงครับเขาก็จะจัดเรียงให้เราใหม่ นี่คือคำสั่ง select นะครับนี่คือคำสั่ง select ของของตัว query นะครับซึ่งไป ไปค้นสืบค้นข้อมูลของตัว สืบค้นข้อมูลของข้อมูลชุดนี้มานะครับ ข้อมูลชุดนี้มานะครับข้อมูลสี่คอลัมน์นี้มาให้เรานะครับสี่คอลัมน์นี้มา อันนี้คือ select โดยการเลือกคอลัมน์นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลอง select โดยการ sum โดยการอะไรให้ดูนะครับซึ่งซึ่งฟังก์ชันพวกนี้ก็ ก็จะมีให้เรานะครับ อันนี้คือ select ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปอีกครับ